สวัสดีครับ พบกับช่องอวดของขลังชาแนลวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ได้มีโอกาสนำทุกท่านมาเที่ยวชม วัดถ้ำผาเด่นนะครับ อดีตก็เคยเป็นที่สักการะหรือเคยเป็นที่ ของหลวงปู่มั่นสายกรรมฐานเคยมา ปักกฎจารึกธรรมที่นี่นะครับ แล้วก็มีประติมากรรมเกี่ยวกับ แกะสลักหิน สวยงามนะครับ เรามาแวะชม ความงามของวัดถ้ำผาเด่นกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ เจดีย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินแกะสลัก รูปพระ นะครับ พุทธสีหญาติโลกธาตุภูผาเด่นนะครับ แกะสลักบนหิน สวยงามนะครับ สายหลวงปู่มั่นเคยมา ปักกฎ จำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ วัดนี้มีความเก่าแก่อายุ เป็นร้อยปีนะครับ เราไปชม ลานพญานาคกันดีกว่าครับ ลานพญานาค จะเป็นจุด อันซีนจุดหนึ่ง ของวัดถ้ำผาเด่น นะครับ ตามมาดูกัน มาดูอีกจุดหนึ่งครับ สวยงามเป็น พญาครุฑนะครับ แกะสลักบนหิน แกะสลักบนหิน เรามาดูลาน ทางลงลานพญานาคนะครับ จุดนี้ ผู้คนชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ เป็นจุด ที่สวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะมีการโยนเหรียญลงบาตร ทิวทัศน์สวยงามนะครับ รอบๆวัดก็จะมองเห็น ป่าทุ่งนา อ่างเก็บน้ำ นะครับ บรรยากาศดีทีเดียวช่วงนี้นะครับ หน้าหนาวนี้ เป็นอีกวัด ที่ หลายๆคนอยากมา สักการะมาไหว้พระนะครับ ที่วัดถ้ำผาเด่น คนเยอะมากครับ